เขาไม่ใช่เด็กที่ประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาไม่หยุดเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นค่าในโลกของฟุตบอล มีนักเตะมากมายที่ถูกเรียกว่าวันเดอร์คิดแต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเติบโตเป็นผู้นำตัวจริงได้ แล้ววันนี้ Archie Gray คือหนึ่งในนั้น เขาไม่ได้เป็นแค่ความหวังของ Tottenham Hotspur แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของยุคใหม่แห่งฟุตบอลอังกฤษ ยุคที่ความอ่อนเยาว์ไม่ได้หมายถึงความไร้ประสบการณ์ แต่อาจหมายถึงการกล้าที่จะเปลี่ยนโลกฟุตบอลสำหรับแฟนบอลสเปอร์สทั่วโลก Archie Gray คือ The Future Engine of Spurs เครื่องยนต์พลังใหม่ที่พร้อมขับเคลื่อนทีมไปสู่อนาคต และสำหรับเราทุกคน เรื่องราวของเขาคือเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณมีความฝันและไม่ยอมแพ้วันหนึ่ง คุณก็จะไปถึงจุดนั้นได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่า คุณคิดว่า Archie Gray จะไปได้ไกลแค่ไหนในเส้นทางลูกหนังของเขา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวฟุตบอลดีๆ จากพวกเรา ราชาฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ